ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดจัดชอบนางตังลงกับชอบเปอร์ถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
ครับสวัสดีครับ ก็มาชมพระสมเด็จนะครับ สายวังกันบ้างนะครับ สมเด็จสายวังวังหน้านะครับ องค์นี้ก็ หนักไปในเรื่องของอัญมณีเลยนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของทับทิมนะครับ ทับทิมสยามนะครับ สีแดงอมม่วง นะครับ12 เม็ดเม็ดเป้งๆเลยครับ เนื้อหามีความแข็งนะเนื้อแข็งนะครับเนี่ยแข็งมากนะครับ ร่องรอยการตัดขอบแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์หินนะครับมีร่องรอยของความลึกของแม่พิมพ์นะครับ